เขาคนนั้นจะทนความนิ่งเงียบของคุณได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ ในสถานการณ์ที่ตอนนี้นะคะ ตัวคุณ นิ่งแล้วเงียบแล้ว และคุณเองก็คือนิ่งมากเลยนะคะ เงียบมากเลยนะ ไปดูกัน ว่าเขาคนนั้นนะคะ คู่กรณีของคุณนะ พลังงานของเขาอะนะคะ จะเป็นยังไงบ้างอะเนาะเขาจะทนไหวไหมนะ ท่าทีของคุณที่นิ่งเงียบแบบนี้นะเขา นะจะเป็นยังไงเนี่ยดูสิ จะเป็นยังไงเครียดแหละนะคะ เครียดตามระเบียบแหละนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณไม่ใช่แค่นิ่งและเงียบอย่างเดียวนะ ตอนนี้ตัวคุณนะ ดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะ ดูออร่า ดูแบบปังๆเลยอะตอนนี้เนี่ยคือตัวคุณนะ ทุกวันเนี้ย9เหรียญเนี่ย นะคะลันลามีความสุขอะดูแบบว่า enjoy กับชีวิตมาก enjoy your life นะคะนะงานดีเงินดีชีวิตดี สวยขึ้นหล่อขึ้น บางท่านก็คือกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ดูแลตัวเอง บางท่านก็คือออกกำลังกาย บางท่านก็คือไปทำสวยทำหล่อนะคะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวอะไรของคุณใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ดูดีขึ้นนะ คือฝั่งของคุณนะคุณดูแบบ ดูไม่ได้เหงาไม่ได้เศร้าอะไรเลย คุณดูมีความสุขดีนะคะ ต่างจากตัวเขาเนาะตัวเขาเป็นยังไงอะทุกวันนี้เนี่ย นอนอย่างเงี้ย นอนซมอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบได้แต่นอนภาวนาอธิษฐานภาวนาในใจนะ ขอให้คุณกลับมาไง นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าตัวคุณเองนะ อาจจะ เหมือนว่าพัฒนาตัวเองไปไกลแล้วก็ได้นะคะ บางท่านนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า นะ แฟนที่ดีคือแฟนใหม่อะเนาะรักที่ดีคือรักใหม่นะคะ อาจจะไม่ได้สนใจอะไรกับคนคนนี้แล้วอะนะ เหมือนว่าคนคนนี้อาจจะแบบเคยทำร้ายจิตใจคุณไหมนะ เคยทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าอะถ้าใช่อะนะคะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณก็รู้สึกว่าแบบ ฉันแบบเมินใส่แล้วอะเนาะคนที่เคย แบบว่าใจร้ายกับคุณอะนะคะ คุณไม่อยากสนใจแล้วอะคุณเหมือนคุณไม่ได้อยากได้คนคนนี้แล้วอะนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เหมือนว่าทุกวันนี้เขาแบบว่าเฝ้าอธิษฐานภาวนานะ ขอให้คุณกลับมานะคะ แล้วก็เขาอยากกลับมาง้อคุณด้วยนะ คนคนนี้ อยากกลับมาง้อเนี่ยดูสิ มีคนที่แบบว่า เหมือนแบบ พอไม่มีคุณเนาะ ก็เศร้าเสียใจนะ และยิ่งเห็นว่าตอนนี้ชีวิตคุณนะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ตัวเขาตอนนี้ชีวิตเขาน่าจะแบบว่าดิ่งดิ่งลงอะแบบติดลบอะนะ คือ ไม่ได้ดูมีความสุขเหมือนคุณนะเนี่ยดูสิพลังงานมันต่างกันอย่างนี้เลยเนาะ นะคะ ตัวเขาเองก็คงจะรู้สึกแบบคิดถึงคุณเสียดายคุณนะคะ นะ ก็แบบ คิดถึงแหละ อยากให้กลับมาแหละนะ ที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะแบบลงทุนลงแรงทุ่มเทพยายามกับคนคนนี้เยอะมากนะ แต่ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่เคยลงทุน ไม่เคยทุ่มเท ไม่เคยพยายามอะไรกับคุณเลยนะคะ เนาะ บางท่านที่ผ่านมาเขาก็เก็บคุณไว้เป็นความลับด้วยนะเนี่ย ลับๆเนาะ รู้กันอยู่สองคนสถานะไม่มี เป็นอะไรกันไม่รู้นะคะ ไม่มีสถานะอะไรให้คุณ เหมือนว่าคบไปวันๆไม่ได้มีอนาคต ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้คุณเลยนะคะ แล้วตอนนี้ตัวคุณก็ไม่ได้ง้อแล้วด้วยเนาะ คุณไม่ได้สนใจแล้วนะคะ ว่าเขาอะจะให้สถานะกับคุณหรือเปล่า เขาน่ะจะชัดเจนกับคุณไหม คุณไม่ได้สนใจแล้วอะ เนี่ย ไม่สนใจแล้วนะ ตอนนี้กลับมารักตัวเองแล้วนะคะ มีความสุขกับตัวเองแบบเต็มที่เต็มร้อยไปเลยอะนะคะ เนาะ โอเค นี่แหละ พลังงานของเขาอะนะคะ ทนไม่ไหวหรอกนะ ดูเศร้าซึม ดูเหี่ยวเฉา ดูแบบนอนซมไปเลยนะคะ ยิ่งคุณดูมีความสุขมากเท่าไหร่ตัวเขาก็ยิ่งดูแย่ลงแย่ลงมากเท่านั้นนะคะ พลังงานต่างกัน ราวฟ้ากับเหวเลยนะคะ ก็ยังไงดีอะเนาะ ถ้าเขาเคยแบบทำอะไรไม่ดีกับคุณ แล้วคุณเองก็ไม่ได้อยากกลับไปแล้วจริงๆ ก็ปล่อยเขาไปเลยดีกว่าไหมเนาะ ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแหละนะคะเนาะ เพราะว่าคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้น อยากจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณในวันนี้บางทีมันก็สายเกินไปแล้วอะนะคะเนาะ เหมือนว่าในบางเคสนะ ตัวคุณก็คือไม่กลับไปแล้วจริงๆ คุณไม่เอาแล้วจริงๆนะคะ ตัวเขาเองก็คงทำอะไรไม่ได้ด้วย ถ้าหากว่าตัวคุณไม่ได้อนุญาตให้เขากลับมานะคะ โอเค พลังงานก็ประมาณนี้ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ